ลงมานะครับ วันนี้นะครับ ใครที่รออยู่นะนะแม่ ใครที่รออาจารย์ต้นนะครับ จุดธูปขอบารมีหลวงพ่อทันใจ ผมอธิษฐานว่าถ้าวันนี้นะครับธูปที่ผมจะจุดวันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะนะครับ วันนี้ผมตั้งใจว่าถ้าผมจุดแล้ว ผมจะขึ้นไปสักการะขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วครั้งก่อนผมเคยจุดแล้วหลวงพ่อให้สามตัวนะครับ เคยจุดเข้าสามตัวเนาะแล้วก็วันนี้ใครรออยู่กดหัวใจหน่อยครับ กดหัวใจก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตั้งจิตอธิษฐานก่อนเนาะนะครับนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนเนาะนะครับสวัสดีจ้านะครับ โอเคเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนเนาะนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ผมก็นะครับ จะกล่าวอธิษฐานก่อนเนาะนะครับ แม่ใครใครเข้ามาแล้วเนาะกดไลค์แชร์นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตเนาะนะครับนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะผมก็ไม่รู้ว่าจะเสี่ยงตัวไหนเนาะ นะครับ ผมขอให้นะครับ แฟนเพจทุกๆคนที่รออาจารย์ต้นอยู่เนาะแล้วก็วันนี้ผมจะสรุปให้นะครับ แล้วก็ตัวเดียวตัวอัดตัวไหนเดี๋ยวผมจะบอกเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนเนาะใครเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกฝากกดติดตามด้วยนะครับงวดที่แล้วหลายๆ คนคงจะได้ห้าแปดเนาะนะครับ คงจะได้ห้าแปดแล้วก็รอวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมเคยจุดแล้วเข้าสามตัวนะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ที่บุญของเราเนาะนะครับ ใครเข้ามาแล้วใครรอพิมพ์คำว่ารอแล้วก็กดแชร์ก่อนจ้านะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอตั้งจิตอธิษฐานก่อนเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุขอน้อมรำลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ผู้ปรินิพพานผู้เบิกบาน บุญกุศลอันใดก็ดีที่ข้าพเจ้านายอรุณธรจิตพานุธนดลหรืออาจารย์ต้นสาริกาดำวันนี้ตรงกับวันพระ ขอให้อานิสงส์ผลบุญแห่งการสวดมนต์วันนี้จงนำ บุญกุศลนี้ไปถึงองค์เทพเทวดาทั้งหลาย อันมีองค์พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราชแม่ย่านาคินีศรีปทุมมานาคราชปู่อนันตนาคราชปู่ภุชงค์นาคราชปู่มุจลินนาคราชบารมีบิบารมีองค์แม่สาริกายุดำพญาโชคพญากิ่งล้าน น้องนำโชคไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับไอ้ไข่ถุงทอง ขอน้อมรำลึกถึง องค์หลวงพ่อทันใจ วันนี้รู้มาขอพึ่งบุญบารมีหลวงพ่อทันใจ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ลูกสำเร็จผล ขอให้แฟนเพจที่เข้ามาชมในวันนี้ มาขอพึ่งบุญบารมี ด้วยจิตศรัทธา ลูกไม่รู้ว่าธูปวันนี้ที่จุดจะมาตัวไหน ก็ขอให้ตัวที่จุดวันนี้ จงเปิดโชคเปิดทรัพย์ ขอให้มาสามตัว ด้วยจิตศรัทธาหากลูกสำเร็จผล ปรารถนาสำเร็จผล ขอให้ลูกมีบุญได้ขึ้นไปสักการะขอพรหลวงพ่อทันใจ ณ วัดดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ ให้สำเร็จผล ลูกจะไปถวายดอกมะลิเก้าสิบเก้าพวง ตามสมปรารถนาด้วยบุญกุศลนี้ด้วยจิตตั้งมั่น บุญกุศลก็ใดก็ดีที่ข้าพเจ้า ขอเสียงธูปในวันนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมพุทธายะยะอาสะสุมังสุปาคะ โอมนะโมพุทธายะยะอาสะสุมังสุปาคะ โอมนะโมพุทธายะยะอาสะสุมังสุปาคะขอให้สำลิดผลด้วยเถิด สวัสดีจ้านะครับ คือผมเคยจุดสองครั้งหลังจากนั้นผมก็ว่าถ้าเข้านี้ผมจะไม่จุดผมจะเว้นก่อนนะครับขอให้โชคดีเนาะนะแม่เนาะ เกิดปีไหนบ้าง ลองใช้ดูครับลองใช้ดู อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะผมก็แค่เล่าให้ฟังเนาะ อะไรนะ ใช่ใช่ อ่านะครับคนที่งบน้อยเอาไปเก้าร้อยห้าสิบนะครับเก้าร้อยห้าสิบนะของผู้ชายก็มีครับของผู้ชายของผู้ชายจะเป็นแบบนี้ครับ ของผู้ชายคือได้เข้าห้องคุณลูกค้าฟังไว้นะครับทำไมผมให้บูชากระเป๋าแล้วผมลดราคาให้แล้วทำไมผมต้องติดตามให้ด้วยผมก็อยากจะให้ แฟนเพจแล้วก็ลูกค้าแล้วก็คนที่มาเปิดใจใช้กระเป๋าผมผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ต่างจากผมที่ใช้กระเป๋ามาหลายปีแล้วใช้มาแล้วเจ็บเงินไม่อยู่แล้วเอ๊ะจะทำยังไงถึงมันถึงจะดีขึ้นเนาะวันนี้ผมก็บอกแล้วว่าเออลองใช้ตามปีเกิดดูนะครับขอแคปอีกทีค่ะนะครับโอเคนะ อ่ะ คือต้องบอกว่าบางคนเพิ่งเข้ามาว่าเอ๊ะธูปนะครับ ธูปอาจารย์ต้นเคยเข้าสามตัวบ่อยครั้งมากแม่ผมไม่รู้นะผมอธิษฐานไว้นะครับโอเคนะ นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะนะครับ นะครับเก้าห้าศูนย์เป็นแบบไหนจ๊ะเก้าห้าศูนย์เป็นแบบนี้จ้ะนะครับเป็นใบยาว จ้ะครับแล้วก็แบงค์คอนถุงแบบนี้จ้ะนะครับนี่คือเก้าห้าศูนย์ นะเก้าร้อยห้าสิบงบน้อยเอาเริ่มต้นที่เก้าห้าศูนย์ก่อนเลยครับแบบนี้ บูชาแผ่นดวงก็สามเก้าเก้าจ้ะงบน้อยแม่ถ้าบางคนงบน้อยนะยังไม่มีปัจจัยที่บูชากระเป๋าเปิดดวงก่อนจ้ะสามเก้าเก้าแผ่นยันสามแผ่นนี้แจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดมาเลยเปิดดวงก่อนเลย add ไลน์ตรงนี้เลยจ้ะนะครับโอเคนะ พี่ตาลสวัสดีจ้าพี่ตาลพี่ตาลสุวรรณมาโจนะครับหายหน้าไปไหนมาโอเคนะครับแคปนะ แคปก่อน นะครับ อันนี้คือเลขธูปครับ เลขธูปอันนี้ เนาะ ผมให้ดูแล้วนะใครแคปไม่ทันก็เอาที่สบายใจนะครับ แต่ว่าผมต้องบอกว่า ผมหยุดจุดธูปมาสองงวดแล้วเพราะว่าผมขอไว้นะครับถ้ามานะครับแม่ฟังไว้ผมนะนะครับถ้าผมเคยขอว่าผมขอบารมีหลวงพ่อทันใจวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดนะครับเชียงใหม่นะวัดดอยคำผมว่าขอบารมีหลวงพ่อทันใจ ครูเคยจุดสองครั้งแล้วนะครับหลวงพ่อทันใจนี่ครับ ผมเคยขอไว้นะนะครับคืนนี้อาจารย์จะจุดขอธูปหลวงพ่อทันใจวัดเชียงใหม่นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับตรงนะครับผมก็บอกแล้วถ้ามานะแล้วธูปขอให้ธูปแตกผมบอกงี้ ซึ่งผมจุดเนี้ยนี่คือแตกครับ แตกหรือหักผมไม่รู้นะครับอาจารย์ขอดูหน่อยจ้านะครับ แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง ตัดเล่นด้วย นะแล้วก่อนหน้านั้นครับผมก็จุดแม่ จำได้ใช่ไหม อาจารย์เคยจุดจ้านะครับงวดก่อนนั้นครับเจ็ดหกหนึ่งนะ นะครับแล้วก็ตอนนั้นผมจุดอะไรนะแม่ ผมจุดนี้นะก็แตกครับเก้าหนึ่งศูนย์นะเก้าหนึ่งศูนย์ มันแตกอะไรครับ มันแตกออมสินเก้าหนึ่งศูนย์ไง ใช่ไหมเก้าหนึ่งศูนย์จริงๆใช่ไหมแม่ แปดศูนย์เจ็ด ถ้ามานะผมบอกว่าผมจะขึ้นไปสักการะขอพรหลวงพ่อทันใจที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วมีตัวไหนอีกครับก็มีตัวนี้ครับแม่ ผมแบ่งปันเลยนะครับเปิดใจก่อนแต่ถ้าใครบูชากระเป๋า รอการบ้านผมแบบนี้ รอการบ้านนะเก้าห้าศูนย์ได้เข้าห้องวีเข้าฟรีจ้าไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่า ผมจะให้การบ้านแบบนี้ในห้องนะครับยังอยู่ลาวจ้าส่งต่างประเทศส่งได้หมดจ้าบริษัทผมจะส่งถึงต่างประเทศเลยจ้านะครับต่างประเทศน้ำท่วมนะครับไฟไหม้ก็ส่งหมดละ <laughs> นะครับขอให้มันส่งนะ แล้วก็เมื่อคืนผมฝันว่าจับกบตาย มันตรงกับอายุลูกชายครับแม่อย่าลืมนะหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ด้วยนะโอเคจ้ะ ซีแผ่นยันจ้าถ้าใครงบน้อยครับยังไม่มีปัจจัยยังใช้กระเป๋าเปิดดวงก่อนครับรอการบ้านผม นะครับอันนี้นะสามเก้าเก้าปกติอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะใครไม่ ซี เอฟ สามเก้าเก้านะแผ่นยันหนุนดวงตัวนี้นะครับจะได้สามแผ่นไปเลยนะครับนะครับจะได้แผ่นยันสาริกาด้วยนะครับบางคนถามผมมาไงนะครับแล้วก็ตัวไหนอีกแล้วก็มีตัวนี้ครับแม่แคปด้วยด้วย แคปด้วยจ้านะครับโอเคเนาะ แต่ว่าผมถ้าใครงบน้อยนะแม่ไม่ต้องไปคิดเยอะเอาเลขธูป เลขธูปเลย เลขธูปเลยแต่ขนาดนี้ แต่ขนาดนี้แล้ว ทำไมผมไม่จุดเหมือนกับคนอื่นบางคนถามผมว่าทำไมผมไม่จุดแบ่งปันเหมือนคนอื่นทำไมผมไม่จุดหมายว่าไม่จุดใกล้ๆวันใช่ไหมไม่กุดจุดจุดเหมือนว่าจุดวันที่ อะไรนะวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกนี้ใช่ไหมแม่ผมไม่จุดหรอกผมจุดวันพระวันนี้วันพระแหละ สนใจเปิดดวงถ้าแม่งบน้อยเปิดดวงตัวนี้เลยเปิดดวงแผ่นยันสามเก้าปกติเปิดดวงตัวนี้นะครับผมจะให้ดูก่อนเลย เปิดดวงตัวนี้ครับแม่นี่คือคนที่เขาเปิดดวงมาแล้ว นี่ครับเขาคุยกันในกลุ่มได้เข้ากลุ่มไหมสามเก้า inbox มาตรงนี้เลยจ้ะสามเก้างบน้อยก็เปิด ผมต้องบอกแล้วว่านะครับแม่ถ้ายังไม่มีเลยไม่มีเลย มีโชคก่อนนะ ติดตามผมก่อนแล้วผมก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรผมแค่แบ่งปันให้เป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนคน ผมก็พูดอย่างนี้เสมอ นะครับ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแต่บางคนขนาดเห็นผมขนาดนี้แล้วนะครับอย่างงวดที่แล้วผมให้ขนาดนี้แม่ ผมไลฟ์สดนะแม่ดูนะงวดที่แล้วนะ หนึ่งธันวาผมให้แปดห้าบางคนยังไม่เอาเลย บางคนยังไม่ชอบเลยนั่นคือดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนคนผมก็บอกแล้ว ถ้าดวงคุณยังไปเปิดต่อให้คุณเห็นแปดห้าเมืองเกิ้งขนาดนี้ใช่ไหมครับใบนี้ผมให้ดูจริงไหมผมได้ให้ดูจริงไหมไลฟ์สดผมให้ดูศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดสี่ก็ไม่เอา ศูนย์สี่สี่ศูนย์ไปออกออมสิน แปดห้าไปออกคือรัฐบาล ก็เป็นแค่แนวทางให้ เป็นความเชื่อส่วนตัวด้วย ถูกไหมแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับเปิดดวงแล้วอยู่ในห้องครับ รออาจเน้นๆแบบนี้แหละ เนาะแล้วนะครับผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้นะครับบางคนบอกว่าอาจารย์พรุ่งนี้มีลาวนะ ลาวงวดล่าสุดผมก็ให้อัดเน้นๆห้าหกห้าเก้าสี่เก้าห้านะลาวมันมาอะไร ผมให้สี่เก้าห้าลาวมันมา แปดเก้าห้าผิดแต้มเดียวผมให้สี่เก้าห้ามันมาแปดเก้าห้า เห็นไหมครับมันอยู่ที่ ดวงของเราด้วยนะครับโอเคนะถ้าใครงบน้อยครับเปิดดวงแผ่นยันนี้ก่อน